เรียกว่ามีครอบครัวหมดแล้ว
ใช่ครับผมก็
ที่จะจับนะครับ เอายังเลย
ยังพี่ยังเหรอ
ยังไม่มีเนี่ยคือยังไม่พร้อมที่จะมีหรือว่ายังไม่มีคนมาจีบครับ แซวเล่นนะฮะแซวเล่นนะฮะ
ครับแต่อย่าไปถือสาคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับผมเรื่องแค่ครับผม
ใช่ครับก็คือดีใจมากๆดีใจที่พวกพี่นะฮะจัดงานนี้ขึ้นมานะครับในฐานะศิษย์เก่าเหมือนกันเพราะว่าแคนก็จบมาแล้วนะครับก็ภูมิใจมากๆสำหรับงาน
ครับไม่งั้นเราก็ไม่ได้เจอกันในค่ำคืนนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้แคนจะ มาบ้านแล้วก็จะไม่ไปทำงานแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ เออ
อ๋อยังกลับไปทำงานอีก
กลับไปทำงานอยู่ครับผม
อ๋อ
เขาไม่ได้ลาวงการ
เออ ไม่เหมือนบางคนไงลาวงการเดี๋ยวก็มาตลอด
ใช่แต่ว่าเราเนี่ยอย่าลืมนะครับมีผลงานละครคู่กันนะครับผม
อ่าใช่ ใช่ครับซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่ 12 on air แล้ว
ชื่อเรื่องว่า
อ่า
ผมก็ติดตามวันนั้นแล้วก็ท่านชายได้นะครับผม
ครับผม
ตอนนี้นี่ก็มีผลงานใหม่นะครับเป็นคู่แข่งกับเรื่องคู่กรรมนะครับเป็นเรื่องคู่แบร์นะ ครับผม ครับผม
อ่า
เดี๋ยวมีผลงานด้วยกัน
ต่อ
เดี๋ยวมีผลงานด้วยกันเราเรื่องคู่กรรมจะเปิดทีวีดูแต่3 ทุ่มเลย
ไม่จบแล้วยังไม่จบไม่ละครเข้ามา สองทุ่ม 10 นาที
อ๋อ
อ่า
2 ทุ่ม 10 นาทีโอเคจะใช้ยัง
เออ งาน 12เนี่ย12 มกราคม
ขอพูดแล้วเหรอ
จะฉายยัง มันนอกเลย
แหม
เขาเรียกว่าจะลงจอหรือยัง
เพราะคุณดูเป็นพูดมาสุโขทัยผมว่าเหม็นกลิ่นคนสับควายเลยบ้า บ้านตัวเองอ่ะมีแต่เป็ดกับก้า
ยอมรับว่าตัวเองบ้านนอกไง
ฮะ
แต่ว่าคือเวลาจะสื่อสารกับคนรู้เรื่องเนี่ยบางทีเขาไม่ทันเขาใช้คำว่า
อ่าฮะ
on air
on air
on air
ครับผม
On air พูดไม่ถูก
โอเค
พูดไหนพูดใหม่สิ
On air
นะฮะก็อยากจะบอกว่า ก็ความสนุกก็ความสุขก็ย่อมผ่านไปเร็วเนาะนะครับรู้สึกเวลาแป๊บเดียวนะฮะจะหมดอีกหนึ่งวันแล้ว
ใช่ ใช่
นะฮะก็ จริงๆก็ไม่อยากให้หมดไปไวๆเลยเนาะนะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้พวกเรา
เศร้าเนาะ
มีความสุขมากนะครับที่ได้มีโอกาสมามอบความสุขให้แฟนนะครับถึงแม้ว่าบางทีอาจจะพูดอะไรที่เป็นการเรียกอะไรอะสื่อสารไปในทางที่ไม่ดีบ้างไม่ดีสื่อสารแต่ว่าทุกอย่างเป็นความบันเทิงเพื่อทุกคนให้มีความสุขกันจริงนะครับ
ครับ เพื่อความสนุกสนานเนาะเพื่อความสุขของเราวันนี้นะ
ใช่
ครับ
ฮะก็ อาจจะมาถึง คืนสุดท้ายของเราแล้ว
ใช่ครับ
ดังสุภาษิตที่ว่า งานเลี้ยง
ย่อมมีวันเลิกเลี้ยง
เลิกลา
เกือบจะถูกเลยเกือบจะถูกเลยตอนหลัง
ผิดพลาด
ครับผม ครับผมก็ยังไงวันนี้พวกเราสามคนก็ อะไร
พูดผิดก็หัวเราะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เรามา test กันดีกว่าว่าแฟนคลับหลับหรือยัง
ครับ
ผมน่าจะหลับแล้วว่าเขานอนเร็ว
ครับผม
ขอเสียง แฟนคลับกันเลยครับ
ยังไม่หลับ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 โอเคใช้ได้
อ่า
ปกติเขาบอกว่าถึงวัยนึงแล้วจะนอนไวนะ
ฮะ
ถึงวัยนึงแล้วจะนอนเร็ว
เออ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
เอาแฟนคลับเต็ม
เอาไม่ทำดีไหมครับ นะ
เอาขอเสียงแฟนคลับที่หน่อยแล้ว สุดยอด เยี่ยมมาก อันนี้
โอ้โห เป็น character เลย
นึกว่าเอาเป็นไม่ได้ปะล่ะ
หัวเมืองฝ่าย หัวเมืองฝ่ายเหนือ
อ๋อไปเหนือ
ผมไปนะ
จริง ส่วนสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับ ขอเสียงแฟนคลับแคนแล้วก็คุณรักแคนหน่อยครับผม โอ้โห
ทำท่าไหนนะเสียงกรี๊ดจะดังทำท่าไหนนะ
ขอบคุณมากเลยครับท่านี้นี่คือเคยมีงานหนึ่งไปออกงานด้วยกันแล้วก็ลิสอนมานะครับบอกว่าทำท่านี้แล้วจะเสียงกรี๊ดเยอะ
ครับใช่ฮะอ่ะก็นะฮะ
ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ทำไงดีอ่ะ มันเหลืออย่างเดียวแล้วเนี่ยเหลือแค่ไปนอนที่บ้านด้วยเนี่ย โอ้กวักมือเรียกด้วย แต่คุณฟังผมสื่อสารไหมครับเนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วคุณมาเพ้อมาหาอะไรเนี่ย คุณตึงแล้วเนี่ย
ฟัง ไม่รู้เรื่องจริงเอาพูดอะไรนะ
เออช่างมันเถอะ
เดี๋ยว
โอเคนะฮะก็วันนี้นะครับเรามีเพลงส่งท้ายก่อนเนาะนะครับเพลงนี้นะครับอยากให้ดูขึ้นมาเต้นด้วยกันเอามาด้วยกัน
ใช่ครับ